The Future of Digital Assets in Thailand อนาคตสินทรัพย์ดิจิทัลไทยอยู่ในมือใคร และควรเป็นอย่างไร ร่วมเสวนาโดย อาทิตย์ นันทวิทยา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และประธานกรรมการบริหาร ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน จิรายุส ทรัพย์ศรีโสภา ผู้ก่อตั้ง และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Bitkub Capital Group Holding ดร.เอกลาภ ยิ้มวิไล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และผู้ร่วมก่อตั้ง Zipmex ประเทศไทย เรืองโรจน์ พูลผล ประธานกลุ่มบริษัทกสิกร Business Technology Group และผู้ร่วมก่อตั้ง 500 ตุกตุก
มันกำลังเกิดอะไรครับ มันกำลังเกิดโลกใหม่คือโลกของ Digital Asset เนี่ยครับนะขึ้นมาเยอะมากนะ แล้วมันโตทีเนี่ยมันโตที triple digit ครับผมนะ แล้วตอนนี้เราเริ่มเห็นว่านี่คือ mainstream มันกำลังจะเป็น mainstream asset เร็วๆนี้ครับผมนะ แล้วสิ่งหนึ่งเนี่ยคือต้องเข้าใจว่า mandate ของธนาคารเนี่ยอันหนึงคือ financial inclusion financial inclusion คืออะไร คือพูดง่ายๆเนี่ยคือการให้บริการทางการเงินที่ include ทุกคนนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยพอเราเห็นว่า asset class ตัวนี้มันเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยครับนะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ยครับนะ KBank เนี่ยเชื่อว่าเรื่องของอันเนี้ยครับนะมันคือเรื่องของการ empower every customer life and business ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะ empower every customer life ได้ แล้วก็สามารถเป็น financial inclusion ได้เนี่ยครับนะดังนั้นพี่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือธนาคารต้องมี positioning ในโลกใหม่นี้ในการที่พี่เรียกว่ามันคือเพิ่มไอ้ตัวนี้ครับนะ alternative นะครับให้กับลูกค้าในการลงทุนครับผมนะสิ่งหนึ่งที่เรามองเนี่ยคือเราอยากอันนี้ครับธนาคารเนี่ยไม่ว่าจะเป็น wave 1 wave 2หรืออะไรก็ตามเนี่ยครับนะมันคืออันนี้ครับธนาคารคือการ providing trust ครับผมนะแต่ในขณะที่โลกใหม่เนี่ยครับ decentralized finance มันคือ trustless world ครับผม vision ของเราก็คือว่า bringing trust into the trustless world ครับผมนะเราต้องการให้ลูกค้าของเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปลงทุนเนี่ยครับและ participate เข้ามาในโลกใหม่นี้ได้เนี่ยอย่างมั่นใจอย่างเชื่อใจ โดยการที่เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ ecosystem นี้ครับผมนะเพราะเราเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยคือแน่นอนครับผมนะประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ active ที่สุดในแง่ของ Digital Asset ถูกไหมครับของโลก แต่ทำนองเดียวกันเนี่ยยังมีคนอีกเกือบ 99%อยากเข้าถึง Digital Asset นี้ แล้วพี่ว่าที่สำคัญอีกอย่างนึงเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ Digital Asset นะพี่ว่าจริงๆเนี่ยมันคือการสร้างโลกใหม่ครับผมนะถ้าเขาบอกว่านี้ครับผมนะเว็บ 1.0 เนี่ยถูกไหมครับเว็บ 1.0 เว็บ 2.0 เรากำลังเข้าสู่เว็บ 3.0 เว็บ 3.0 มันคืออะไรครับ AI driven 2 มันคืออะไรครับ มันคือ decentralized แล้วก็ based on edge computing
ก็ไม่ใช่สตาร์ทอัพอยากจะจับมือกับทุกธนาคารใช่ไหมฮะแล้วก็ธนาคารก็ไม่ได้อยากจับมือกับทุกสตาร์ทอัพใช่ไหมฮะ ธนาคารก็สามารถจับมือกับคนที่ไม่ใช่สตาร์ทอัพ สตาร์ทอัพก็จับมือกับสตาร์ทอัพหรือสตาร์ทอัพก็จับมือกับคนที่ไม่ใช่ธนาคาร แต่เป็นบริษัทอย่างอื่นได้ อันนี้ไม่ได้คำตอบเพื่อจะกวนอะไรนะครับ แต่ว่า ผมเรียนอย่างนี้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับว่าความสามารถในการจะ adopt blockchain technology โดยเฉพาะยิ่ง speed ของการนำไปสู่แอปพลิเคชันหรือ innovation ใหม่ๆเนี่ย ไม่ว่าจะสิ่งที่เกิดขึ้นบนเรื่องของคริปโตเรื่องของ DeFi เรื่องของตัว Digital Asset ทั้งหลายเนี่ยซึ่งเป็นเหมือนกับเป็น mainstream ของ blockchain technology เนี่ย ผมคิดว่าธนาคารในลักษณะของ incumbent ก็คือคนที่อยู่ใน industry มานาน มันมีความหนืด มันมีความแบบ กว่าที่จะออกตัว กว่าที่จะแบบตัดสินใจ กว่าที่จะรู้สึกว่าอยากลองสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยรวมทั้ง mindset ด้วย ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญ ทำให้ผมคิดว่าธนาคารโดยส่วนใหญ่ ผมอาจจะผิดก็ได้นะครับ แต่ว่าในความเห็นของผมเนี่ย เราช้า เราเคลื่อนตัวได้ช้า แล้วก็คนที่อยู่ในองค์กรของธนาคารก็ถูกกรอบให้ ทำในมิติที่ค่อนข้างชัดเจน เรื่องที่เคยทำกันมาแล้วก็ทำต่อไป แต่สิ่งที่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใน อุตสาหกรรมใหม่บนเรื่องของบล็อกเชนเทคโนโลยีเรื่องของตัว digital asset นั้นเนี่ยมันเป็นการทดลองมันเป็น innovation ที่เกิดจากการลองผิดลองถูกในมิติต่างๆ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าการที่ต้องร่วมมือกับคนรุ่นใหม่กับสตาร์ทอัพ ต้องยอมรับว่า ใน context หรือบริบทเหล่านั้นเนี่ยธนาคารช้ากว่าแล้ว
คือผมคิดว่าการ adoption นะครับก็คือว่าการยอมรับนะครับเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลในเชิงลูกค้าและผู้บริโภคนะครับในประเทศไทยเนี่ยสูงนะครับถือว่าสูงแล้วก็คนรุ่นใหม่ก็นิยม ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้ว ถ้าจะให้เป็น digital hub นะครับ Digital Asset Hub นะครับ of Asia Pacific หรือ of ASEAN อะไรต่างๆนะครับ มันต้องมีหลายปัจจัยที่ทางภาครัฐนะครับเขาต้องมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เรื่องแรกแน่นอนนะครับก็คือเรื่องของกฎเกณฑ์และระเบียบนะครับ regulation เนี่ยครับเป็นเรื่องที่ดี แต่ over regulation นะครับเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับ เพราะว่าเวลาคุณ over regulate นะครับคุณก็มี barrier to entry ผู้เล่นใหม่ๆ ผู้ประกอบการใหม่ๆอยากจะเข้ามาก็เข้ายากนะครับ เพราะว่ากฎเกณฑ์ระเบียบเยอะเหลือเกินนะครับเขาก็ไม่อยากเข้ามาแล้ว cost มันสูงนะครับ cost of compliance ในธุรกิจ ศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับสูงนะครับ มีบางสิ่งบางอย่างคุณห้ามซื้อขายลูกค้าต้องทำอย่างนี้ต่างๆนะครับ ยิ่งทำให้ลูกค้าเขาเบื่อ มันไม่ได้สร้างความสะดวกสบายให้กับเขานะครับ เรื่องของ rule regulation เนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เรื่องที่2นะครับก็เรื่องของโครงสร้าง infrastructure เป็นยังไง โชคดีว่า infrastructure ของประเทศไทยเนี่ยครับค่อนข้างดีนะครับ คุณจะฝากเงิน คุณจะถอนเงินนะครับ คุณก็ทำลิงก์กับธนาคารได้อย่างง่ายดาย คุณเปิดบัญชี คุณก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนก็ได้นะครับ ก็ not bad ถือว่า เรื่องของ infrastructure แล้วก็เรื่องผู้รับฝากสินทรัพย์ดิจิทัลใครดูแลต่างๆนะก็มีบริษัทอย่าง Zipmex นะครับเราก็รับฝากสินทรัพย์ดิจิทัลของลูกค้ามีประกันให้ด้วยนะครับเราก็เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วนะครับ เรื่องที่3นะครับคือเรื่องภาษี นะครับภาษีนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่า ถ้าอยากที่จะให้ลูกค้าเข้ามา Active และอยากให้มีบริษัทที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆที่เกิดในประเทศไทย หรือว่าอยากให้ลูกค้ามาซื้อขายโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ ที่อาจจะเป็นเหรียญของคนไทยต่างๆนะครับ การที่มีภาษีนะครับมันเป็น barrier แน่นอน
จริง ๆ มันเป็น pattern ที่เราเห็นมาโดยตลอดในอดีต เพราะว่ามนุษย์เนี่ยไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง มนุษย์กลัวการเปลี่ยนแปลง ตอนที่รถยนต์ออกมาใหม่ๆนะครับ คนก็ออกมาต่อต้านว่ามันคือ death machine ตอนนั้นชื่อเล่นของรถยนต์เราจะเรียกว่า death machine นะครับ คือเครื่องจักรที่ทับคนตาย คนก็ประโคมข่าวตลอดว่าเนี่ยมันเสียงดังมากขับเคลื่อนช้ากว่าม้าเครื่องพังตลอดเวลาที่สำคัญมันเป็นเครื่องจักรที่ทับคนตายอย่าเข้าไปยุ่ง นะครับก็ประโคมประโคมจนตอนนั้นภาพลักษณ์ของรถยนต์มันแย่ไปเลย แย่จนปี 1896 รัฐบาลของอังกฤษต้องออกกฎหมายที่เรียกว่า Red Flag Act ครับกฎหมายนี้บอกว่าต้องมีคนขับรถคนที่ 1 ต้องมี 3 คนขึ้นไปไม่งั้นขับรถไม่ได้ คนที่ 1 คนขับรถ คนที่ 2 คือวิศวกรที่ต้องนั่งพร้อมกับคนขับรถไปด้วย เพื่อที่จะดูแลเครื่องยนต์เผื่อมันพัง แล้วคนที่3เนี่ยคือคนวิ่งถือธงแดง 100 เมตรนำหน้ารถ แล้วก็ประกาศให้คนข้างทางฟังว่า Death Machine มันมาทางนี้แล้วอย่าเข้าใกล้ เดี๋ยวมันจะทับคุณตาย บังคับให้รถเนี่ยขับตามคนวิ่งถือธงซึ่งมันช้ากว่าม้า คนก็กลับไปขี่ม้าเหมือนเดิมไม่ได้ใช้รถยนต์เต็มศักยภาพของมันเลย สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นกับประเทศอังกฤษเราต้องศึกษาประวัติศาสตร์ ประเทศอังกฤษได้แพ้อย่างราบคาบเลยครับ ในวงการการแข่งขันรถยนต์ นะครับไฟฟ้าเหมือนกันครับออกมาใหม่ๆ คนก็บอกว่ามันจะช็อตคุณตายมันจะเผาบ้านคุณทิ้ง ใช้เทียนไขดีกว่า มี 2 คนเท่านั้นครับนิโคลัสเทสลากับโทมัสเอดิสัน ACDC ที่เห็นถึงศักยภาพของไฟฟ้าที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลก ซึ่งมันเป็น pattern ของมนุษย์เรา แต่ถ้าประเทศไหนเนี่ยนะครับที่เข้าใจ pattern นี้ นะครับแล้วเข้าใจว่านะครับโลกมันไม่มีใครหยุดให้โลกมันหมุนได้นะครับยังไงโลกก็ต้องไปข้างหน้า นะครับแล้วเข้า unlearn กฎเก่า relearn กฎใหม่ unlearn สิ่งเก่า relearn สิ่งใหม่ ได้ก่อนคนอื่นเชื่อประเทศที่ได้ประโยชน์มหาศาล เมื่อก่อน stem cell George W. Bush เป็น president ผิดกฎหมาย สุดท้าย innovation ก็ไปเกิดที่จีนอยู่ดี stem cell กลับมาขายไฟฟ้าให้กับอเมริกาในที่สุด สุดท้ายมันไม่ได้เป็นการหยุดให้โลกหยุดหมุน แต่เป็นการผลัก innovation ให้ไปเกิดที่ต่างประเทศ แล้วคนไทยก็ต้องใช้มันอยู่ดี แต่ใช้โดยที่ control ไม่ได้ โดยที่เงินออกนอกประเทศด้วย นะครับ เป็นสิ่งที่หยุดให้โลกมันหมุนไม่ได้ มันช้าๆหน่อยได้หรือเปล่ามันไม่ได้ครับ เพราะว่า ถ้าทุกคนเข้าใจการพัฒนาของโลกเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาเป็นเส้นตรงนะครับ มันพัฒนาแบบยกกำลัง exponential ทุก1ปี ปีหน้า ใน 1 ปีเนี่ยจะไม่เท่ากับ 1 ปีที่ผ่านมา การเปลี่ยนแปลง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านั้นยังไม่มีไลน์กันเลยที่ใช้กันทั้งประเทศ Instagram ก็ยังไม่มี iPad ก็ยังไม่มีใช่ไหมครับ Bitcoin Blockchain ก็ยังไม่ใช้กันนะครับ Gojek Grab Uber Airbnb ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดมาภายในแค่ 10 ปี ซึ่งคนใช้กันทั้งประเทศไปแล้ว นะครับและอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยโอ้โหมันยกกำลังแบบมหาศาล แล้วถ้าใคร ช้าเนี่ยครับ มันเป็น winner takes all ถูกไหมครับมันเป็น platform business mega platform operating system นะครับที่มันไม่ได้แข่งขันกันในประเทศครับ เราต้องมองว่าประเทศไทยคือบ้านหลังเดียวกัน นะครับเราเป็นคนไทยเหมือนกัน นะครับ key คือแข่งขันกับชาวโลก เพื่อให้ประเทศไทยอยู่รอด